สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำสินค้านะคะ เป็นไฟสปอตไลท์ 30 LED นะคะ ทั้งแสงขาวแล้วก็แสงเหลืองนะคะ จากบริษัท xmlsolar ค่ะ สินค้าในกล่องนะคะ ก็จะมีตัวโคม ตัวนี้นะคะ พร้อมสายขยาย ที่มาในชุด 5 เมตรนะคะ แล้วก็มีแผง solarcell 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็มีตัวนี้ขายึดที่สามารถยึดกับผนังนะคะ แล้วก็ขาปักที่เป็นปักกับสนามหญ้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานกันนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็คือเสียบสายตัวนี้นะคะ จากแผงเข้ากับตัวโคมนะคะ แล้วก็ปุ่มออนจะอยู่ตรงนี้นะคะ กดตัวนี้ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็คือเอาไปติดตั้งได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการติดกับผนังนะคะ ตัวนี้นะคะ วิธีการใส่ก็คือใส่จากด้านบนลงมา แบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาตัวนี้ไปยึดกับผนัง แบบนี้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับปักกับสนามหญ้านะคะ ก็ต่อกับตัวนี้เข้าตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาไปปักลงในสนามหญ้าได้เลยค่ะ ส่วนแสงเหลืองก็เหมือนกันนะคะ ใช้งานเหมือนกันเลยนะคะค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ต้องการติดแผง solarcell กับตัวโคมคนละจุดกันนะคะ สามารถซื้อสายขยายไปต่อเพิ่มได้นะคะ ก็คือตัวโคมติดในจุดที่ไม่ได้รับแดด แต่ว่าแผง solarcell นี้ไปติดตรงที่จุดที่รับแดดเต็มที่นะคะ ตัวนี้ถ้ารับแดดเต็มที่นะคะ สามารถอยู่ได้ถึงเช้าเลยนะคะ รุ่นนี้ไว้แวะมาดูสินค้าจริงนะคะ ที่ร้านที่โครงการสำเพ็ง2นะคะ ซอย 5/1 ค่ะ หรือที่เว็บไซต์นะคะ www.xml-solar.com ค่ะ